นี่ช่วยบอกพวกเราหน่อยสิว่าเธอใช้ท่าอะไรกับท่านประธานหรอท่านประธานถึงได้หลงเธอขนาดนี้ฮะ
สบายไหมคะ
แก ดูเลขาคนใหม่ของท่านประธานสิ หืมควงแขนไม่เข้าออฟฟิศด้วยอะทำตัวยังกับเป็นเมียน้อยท่านประธานงั้นแหละ
เด็กจบใหม่ก็อย่างเงี้ยแหละชอบเลียแข้งเลียขา
สวัสดีครับคุณจูคุณแก้ม
สวัสดีค่ะท่านประธาน
ดีค่ะท่านประธาน
นี่คุณแคทเลขาใหม่ของผม
สวัสดีค่ะพี่จู สวัสดีค่ะพี่แก้ม
เอ่อ ท่านประธานคะ เด็กใหม่คนนี้เนี่ย ไม่เด็กเกินไปหรอคะ จูดูแล้วเนี่ยก็ไม่น่าจะมีประสบการณ์อะไร เดี๋ยวท่านประธานเนี่ยก็ต้องมาปวดหัวสอนงานใหม่หรอกค่ะ จูว่า ท่านประธานควรจะหาเด็กที่มีความสามารถแล้วก็มีประสบการณ์มากกว่านี้นะคะ
คุณจูตอนที่คุณมาสมัครงานกับผมอ่ะ คุณก็เพิ่งจบใหม่ยังไม่มีประสบการณ์เลยนะ แต่ผมก็สอนคุณอ่ะ จนคุณทำงานเก่งขนาดนี้ได้อะ แล้วทำไมผมจะสอนคุณแคท ไม่ได้ล่ะ แต่ถ้าคุณมีอะไรจะชี้แนะ คุณก็บอกคุณแคทได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะท่านประธาน
เราไปกันเถอะค่ะ
เห็นไหมล่ะแก ฉันว่าแล้วต้องเป็นเด็กเส้นของท่านประธานอะ
หุบปากไปเลยแก แล้วทำไมแกจะให้ฉันชอบเด็กคนนั้นนั่นหรอ ฝันไปเถอะ ฉันว่านะ จริงๆตำแหน่งเลขาเนี่ยมันควรจะเป็นของฉันมากกว่า แต่ก็ไม่เป็นไร ฉันจะทำให้ท่านประธานให้เห็นว่า ฉันกับเด็กใหม่คนนี้เนี่ย มันสู้เลยฉันไม่ได้อยู่ละ
ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละแก คนอย่างมันเนี่ยคงสู้แกไม่ได้หรอก
ท่านประธานคะ ให้จูชงกาแฟให้ไหมคะ
ไม่เป็นไรครับเลขาของผมชงให้แล้ว
ช่วงนี้เห็นท่านประธานเครียดๆนะคะ ถ้างั้น จูนวดให้ดีกว่า
คุณจะทำอะไรเนี่ย
ท่านประธานก็รู้เนี่ยคะ ว่า จูคิดไงกับท่านประธาน จูชอบท่านประธานนะคะ
คุณออกไปจากห้องของผมเดี๋ยวนี้เลย แล้วไอ้การกระทำที่น่าเกลียดแบบเนี้ย ผมขอให้มันเป็นครั้งเดียวและครั้งสุดท้าย แล้วถ้าคุณไม่อยากจะตกงานแล้วแล้วก็ ออกจากห้องของผมไปซะ
ค่ะท่านประธาน
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกพี่สองคนเป็นยังไงบ้างคะ
เป็นยังไงงั้นหรอ พวกเราเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเด็กเส้นเหมือนเธอไง ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ แต่ก็ได้เป็นเลขาท่านประธาน ทั้งๆที่ ไม่มีประสบการณ์อะไรเลย นี่ช่วยบอกพวกเราหน่อยสิว่าเธอใช้ท่าอะไรกับท่านประธานหรอ ท่านประธานถึงได้หลงเธอขนาดนี้
นี่ พี่พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงคะ
ก็หมายความว่าพวกเราสองคนเนี่ยรู้หมดแล้วว่าแกเนี่ยมีความสัมพันธ์แบบไหนกับท่านประธาน
นี่พวกฉันไม่ได้โง่นะที่จะดูเธอไม่ออกเนี่ย เพิ่งเข้ามาใหม่แต่ก็ได้เป็นเลขาท่านประธาน ฉันอยู่กับท่านประธานมาสิบปี ฉันยังไม่ได้เป็นเลขาท่านเลย เธอบอกพวกเราหน่อยสิ ว่าเธอใช้วิธีไหน เอ๊ะ หรือว่า เธอใช้วิธี ถอดเสื้อผ้ากับท่านประธานล่ะ
นี่ พวกพี่สองคนพูดอะไรเนี่ย ให้เกียรติท่านประธานด้วยนะคะ สบายไหมคะ
อือหือ
ตรงนี้อีกนะคะ
จ้ะ
จะว่าแล้ว ว่าเด็กใหม่คนนี้เนี่ย ต้องเป็นเมียน้อยท่านประธานแน่ๆ
คุณจู พูดอะไรให้เกียรติผมด้วย
ทำไมเหรอคะท่านประธานจูพูดผิดตรงไหนอะ ก็เห็นเห็นกันอยู่ นั่งจูจีกัน
นี่ขอโทษนะคะ คุณจะพูดอะไรเนี่ย ช่วยดูที่ต่ำที่สูงด้วยนะคะ
ใจเย็นๆ คุณจู ผมคิดว่าผมคุยกับคุณรู้เรื่องแล้วนะ ผมจะให้โอกาสคุณอีกครั้ง คุณกลับไปคิดทบทวนตัวเองซะ แล้วก็อย่าทำแบบนี้อีก
แต่ท่านประธานคะ ท่านประธานก็เห็นนี่คะว่าจูเนี่ยทุ่มเทกับบริษัทนี้มากแค่ไหน แล้วตำแหน่งเลขาเนี่ย มันก็ควรจะเป็นของจู ไม่ใช่ของมัน
ไม่ต้องพูดอะไรแล้วทั้งนั้น ออกไปซะ
ท่านประธานคะ
ออกไป
ค่ะ
ไม่เป็นไรนะ เขาก็เป็นของเขาแบบนี้แหละ คิดมากเลย
ค่ะ
ทำให้เสร็จก่อนเลิกงานด้วยนะจ๊ะ
คุณแคทคะ
คะ
ฉันฝากคุณเนี่ยถ่ายเอกสารพวกนี้ด้วยนะคะ
หมดนี่เลยเหรอคะ
จ้ะ
คุณแคทคะ ปากกาหมดอะค่ะ รบกวนคุณแคทเนี่ยออกไปซื้อให้ด่วนเลยนะคะ ตอนนี้เลยนะคะ
ค่ะ
สวัสดีครับทุกคน ที่ผมให้ทุกคนมาในวันนี้ เพราะผมมีเรื่องจะแจ้งให้ทราบ ทุกคนคงรู้กันแล้วว่าผมจะลงจากตำแหน่ง ผมจึงอยากจะเปิดโอกาส ให้กับคนที่มีความมุ่งมั่น มีความสามารถ มาสานต่อธุรกิจของผม
แก แกว่าใครจะได้เป็นประธานคนต่อไปวะ
ก็ต้องเป็นคนเก่ง แล้วก็มีประสบการณ์อย่างฉันไงล่ะ
ผมเปิดบริษัทนี้มาสิบกว่าปี และผมรู้ว่าทุกคนน่ะมีความสามารถ แต่แค่ความสามารถน่ะคงไม่พอ คนคนนั้นน่ะ จะต้องมีใจรักในบริษัทนี้เช่นเดียวกับผม ผมจึงขอมอบตำแหน่งนี้ให้ กับลูกสาวของผม
ขอบคุณคุณพ่อมากนะคะที่มอบโอกาสดีๆให้กับหนูอะค่ะ แล้วก็ ขอบคุณทุกคนด้วยนะที่สอนงานฉันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เลยอะ ขอโทษด้วยนะที่ไม่ได้บอกอะว่าฉันอยู่ในสถานะอะไร ฉันแค่ อยากให้ทุกคนทำตัวปกติกับฉันน่ะ พ่อคะ หนูสัญญาเลยนะคะว่าจะบริหารบริษัทเนี้ยให้ดีกว่าเดิมค่ะ
ขอบใจมากเลยนะลูก
ค่ะ
พ่อฝากด้วยล่ะ
เชิญค่ะ
คุณแคทคะ คือ ที่ดิฉันมาวันนี้เนี่ย ฉันแค่อยากจะมาแสดงความยินดีกับตำแหน่งใหม่ของคุณแคทนะคะ ถ้าคุณแคทมีอะไรให้ช่วย สามารถเรียกใช้ซูได้ตลอดเวลาเลยนะคะ
ขอบคุณนะคะ แล้วก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ อย่างที่ดิฉันได้พูดไปเมื่อกี้เนี่ยว่าดิฉันอะ อยากบริหารบริษัทของคุณพ่อฉันเนี่ยให้ไปไกลกว่าเดิม งั้นดิฉันขอเริ่มเลยนะกันนะคะด้วยการ ไล่คุณออกค่ะ
ทำไมคุณแคทไร้เหตุผลแบบนี้ล่ะคะ ถึงกับต้องไล่กันเลยเหรอคะ ฉันแค่ชอบพ่อของคุณเนี่ย คุณมันไร้เหตุผลจริงๆเลยอะ
คุณจูคะ ที่ฉันไล่คุณออกเนี่ยไม่ใช่เพราะว่า คุณชอบพ่อของฉันค่ะ แต่เป็นเพราะว่า คุณไร้ความสามารถ คุณทำลายบรรยากาศของบริษัท ก่อกวนพ่อของฉัน และอีกอย่างเนี่ย คุณยังจับกลุ่มนินทาคนอื่นให้ร้ายคนอื่น คุณจูคะ เชิญคุณไปเขียนใบลาออกได้แล้วค่ะ
แต่ว่าฉันเนี่ยเป็นพนักงานเก่าแก่ของที่นี่นะคะ
แต่ว่า คุณเป็นพนักงานของพ่อฉัน ไม่ใช่พนักงานของฉันค่ะ เชิญค่ะ